คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ ถ้าเกษียณเงินเดือน ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ และส่งประกันสังคมมา สามสิบห้า ปี จะได้รับบำนาญจากประกันสังคมเท่าไหร่นะครับ ไปดูคำถามกันครับ ถ้าพี่เกษียณตอนเงินเดือน ห้าหมื่นห้าพัน บาท ส่งมสามสาม มา สามสิบห้า ปี จะได้บำนาญเท่าไหร่คะ อันนี้ก็คอมเมนต์มานะครับ เอ่อ ขออนุญาตนะครับ เกษียณตอน อ่า เกษียณและส่งมา สามสิบห้า ปี นับจากตรงไหนนะครับ เพราะว่าในส่วนของเงินสมทบนะครับ ในกรณีชราภาพนะครับ มีการเริ่มสมทบนะครับ เริ่มสมทบ ใน วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง นะครับ หรือต้นปี สี่สอง นี่แหละนะครับ ซึ่งจะเริ่มสมทบ กรณีชราภาพนะครับ กรณีชราภาพเป็นเก็บเงินสมทบเหล่านั้นไว้ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณนับก่อนหน้านี้นะครับ มันจะไม่ได้สิทธิ์ส่วนนี้ เพราะก่อนหน้านี้ที่ส่งประกันสังคมมานะครับ เขาไม่ได้เก็บเอามาสมทบในกรณีชราภาพนะครับ ฉะนั้นนะครับ ถ้านับจากปัจจุบัน ถ้าบอกว่าปัจจุบันจะเกษียณแล้วนะครับ ส่งประกันสังคมมา สามสิบห้า ปี เราใช้ สามสิบห้า ปีตัวเลขตัวนี้ไม่ได้นะครับ เราจะต้องใช้ตัวเลขนะ หกสิบห้า ลบ สี่สิบสอง แล้วกันนะครับ เท่ากับ ยี่สิบสาม ปีนะครับ ที่มีการส่งเงินสมทบกรณีชราภาพมานะครับ ที่มีการเก็บเงินสมทบตัวเนี้ย มานะครับ ประมาณ ยี่สิบสาม ปี ถ้านับจากปัจจุบันนะ เพราะการส่งเงินสมทบนะครับ ประกันสังคมมากับ ส่งเงินประกันสังคมกับส่งเงินสมทบกรณีชราภาพมันไม่เหมือนกัน มันเพิ่งมาเริ่มเก็บในปี สี่สอง แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเราส่งเงินสมทบมากี่ปีแล้วกี่เดือนแล้ว สามารถเช็คได้ที่นี่ครับ at เอส เอส โอ ไทย นะครับ เอส เอส โอ ไทย สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือพิมพ์ at เอส เอส โอ ไทย ที่ ไลน์ นะครับ ก็เข้าไปเช็คนะครับ สามารถเช็คเงินสมทบชราภาพ เงินสมทบผู้ประกันตนนะครับ เช็คข้อมูลได้นี่วิธีการผม คลิกเข้ามานะครับ กดข้อมูลส่วนตัวนะครับ ผมกดเงินสมทบผู้ประกันตนนะครับ มันจะมีบอกว่าคุณส่งเงินสมทบเริ่มสะสมเงินสมทบเนี่ย ปีไหนบ้างนะครับ ผมเลือกปีเลยแล้วก็นับไปเลยว่าคุณส่งเงินสมทบประมาณกี่เดือนนะครับ นับเป็นเดือนแล้วเดี๋ยวแปลงเป็นปี ก็จะได้รู้กันว่าเราส่งเงินสมทบมาแล้วทั้งหมดกี่เดือนนะครับ นี่คือ มันทำให้เรารู้ว่า ข้อมูลนะครับ ที่เราส่งเงินสมทบมานะครับ ข้อมูลที่เราส่งเงินสมทบมาเนี่ย เราส่งเงินสมทบมากี่ปีกันแน่นะครับ แล้วก็เอามาคำนวณ นะ นี่นะครับ เลือกเลย ผมก็เลือกเลยนะครับ เลือกดูเช็คดู เช็คเงินสมทบเลยนะครับ เอาล่ะ ในกรณีที่ถ้าถามถึงอนาคตนะครับ ถามวางแผนไว้ว่าฉันจะส่งบำนาญนะครับ เออฉันจะส่งกรณีชราภาพจนครบนะครับ สมทบครบ สามสิบห้า ปีแน่นอน เราก็จะมาคำนวณกันนะครับ เดี๋ยวเผื่อคำนวณทั้ง ยี่สิบสาม ปีแล้วก็ สามสิบห้า ปีไปด้วยนะครับ กรณีชราภาพนะครับ เงินบำนาญชราภาพจะได้ก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนแล้วนะครับ จึงจะได้กรณีชราภาพ ซึ่งจะได้ร้อยละยี่สิบของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณ เพราะฉะนั้น เงินเดือน ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ฐานเงินสมทบของประกันสังคมสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เพราะฉะนั้นต่อให้ได้ ห้าหมื่น เป็นแสนก็ได้ ก็ใช้ฐานเงินสมทบแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแค่นั้นเองนะครับ ถ้ามีการจ่ายสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ หรือจ่ายสมทบมากกว่า สิบห้า ปี ก็มีการปรับเพิ่มนะครับ ร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือน นะครับ ประกันสังคม ในกรณี ชราภาพในกรณีบำนาญเนี่ยสามารถใช้สูตรตัวนี้ได้เลยก็ได้เลยนะ นะครับ แต่เดี๋ยวเรามาคำนวณกันนะครับอ่ะ กรณีที่ส่งเงินมา สามสิบห้า ปี ส่งเงินสมทบนะครับ มาครบ สามสิบห้า ปีนะครับ คุณจะได้รับเท่าไหร่วิธีการคิดนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สามสิบห้า ลบ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนเกิน คิด ยี่สิบ ปีส่วนเกิน เอา หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ นะครับ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบ บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เจ็ดพันห้าร้อย บาท เป็นบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิตนะครับ นะในกรณีที่ คุณจะเกษียณในปีนี้นะครับ หรือเร็วๆเนี้ยนะครับ ผมตีกลมๆ อาจจะ ยี่สิบสอง ปีหรือ ยี่สิบสาม ปีนะครับอ่ะผมตีกลมๆเป็น ยี่สิบสาม ปี นะครับ ยี่สิบสาม ปีมาจากไหน เอาง่ายๆว่าจำนวน มาจาก ปี หกห้า นะครับ ลบกับ สี่สอง สี่สอง เป็นปีที่เริ่มสมทบ เท่ากับสมทบมาประมาณ ยี่สิบสาม ปีนะครับ จริงๆมันไม่ หกห้า เต็มๆนะครับ มันยังไม่ถึงปลายปีนะครับ ก็อาจจะ ยี่สิบสอง ปี ยี่สิบสอง ปี ยี่สิบสาม ปีอ่ะผมตีกลมๆเป็น ยี่สิบสาม ปี ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสาม ปี จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ยี่สิบสาม ลบ สิบห้า เท่ากับ แปด ปีนะครับ แปด ปีส่วนเกิน หนึ่งจุดห้า คูณ แปด เท่ากับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบ บวก สิบสอง เป็น สามสิบสอง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เท่ากับ สี่พันแปดร้อย บาท นี่คือเงินบำนาญที่คุณจะได้รับ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ ตลอดชีวิต นะ อ่ะนี่คือนี่คือตารางทั้งหมดนะครับในกรณีที่ เราส่งประกันสังคมนะครับระยะเวลามีผลนะระยะเวลาการส่งประกันสังคมมีผลนะครับ ซึ่งไอการส่งประกันสังคมเนี่ยนะครับเราเริ่มนับนะครับตอนปี สี่สิบสอง ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเริ่มนับตอนช่วงปี สี่สิบสอง นะครับที่มีการเก็บเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมก่อนหน้านั้นเนี่ย ไม่นับนะครับก่อนหน้านั้นไม่ได้เอามานับด้วยนะครับ อย่างเช่นส่ง สามสิบห้า ปีได้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทส่ง สามสิบสี่ ปีได้ เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทส่งประกันสังคม สามสิบสาม ปีได้ เจ็ดพันห้าสิบ บาทส่งประกันสังคม สามสิบสอง ปีได้ หกพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาทส่งประกันสังคม สามสิบเอ็ด ปีได้ หกพันหกร้อย บาทส่งประกันสังคม สามสิบ ปีได้ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทส่งประกันสังคม ยี่สิบเก้า ปีได้ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทส่งประกันสังคม ยี่สิบแปด ปีได้ ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาทส่งประกันสังคม ยี่สิบเจ็ด ปีได้ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทส่งประกันสังคม ยี่สิบหก ปีได้ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ส่งประกันสังคม ยี่สิบห้า ปีได้ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทส่งประกันสังคม ยี่สิบสี่ ปีได้ ห้าพันยี่สิบห้า บาทส่งประกันสังคม ยี่สิบสาม ปีได้ สี่พันแปดร้อย บาทส่งประกันสังคม ยี่สิบสอง ปีได้ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทส่งประกันสังคม ยี่สิบเอ็ด ปีได้ สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาท ส่งประกันสังคม ยี่สิบ ปีได้ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทส่งประกันสังคม สิบเก้า ปีได้ สามพันเก้าร้อย บาท ส่งประกันสังคม สิบแปด ปีได้ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทส่งประกันสังคม สิบเจ็ด ปีได้ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่งประกันสังคม สิบหก ปีได้ สามพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทแล้วก็สุดท้ายส่งประกันสังคม สิบห้า ปีได้ สามพัน บาทนะครับ นะโอเค ย้อนให้ดูนะครับ สามารถเข้าไปเช็คนะครับข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับประกันสังคมได้ที่ แอท เอส เอส ไทยนะครับ แอดไลน์เลยนะครับ เช็คเงินสมทบชราภาพเงินสมทบผู้ประกันตนนะเนี่ย ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิ์สมทบดูรายละเอียดได้เลยและเราไม่รู้ว่าเรา มีเงินสมทบเท่าไหร่นะครับมาดูในนี้ คลิกเงินสมทบผู้ประกันตนนะครับคลิกเข้าไป นะหรือเงินสมทบ กรณีชราภาพนะครับคลิกเข้าไป แล้วก็ดูยอดเงินสมทบต่างๆนะครับดูข้อมูลทั้งหมด เงินสมทบผู้ประกันตนเพื่อดูว่าเรามีการเริ่มสมทบมานะครับตอนไหนตอนไหนแล้วก็นับไปว่าส่งสมทบเนี่ยครบหรือเปล่านะครับ ดูรายละเอียดได้เลย ง่ายๆนะครับง่ายๆ นะประมาณนี้นะเราก็จะรู้ทันทีเนี่ยของผมเนี่ยส่งมา ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ห้าหก ห้าเจ็ดแต่นับเป็นปีไม่ได้นะเพราะว่าบางบางปีเนี่ยผมก็สมทบไม่ครบสิบสองเดือนบางปีผมเพิ่งเริ่มทำงานอย่างห้าหกเนี่ยเพิ่งเริ่มทำงานนะครับมันก็สมทบไม่เต็มหรอกนะเพราะฉะนั้นพอไล่ได้ไล่ไล่ดูเนี่ย มันสมทบไม่เต็ม การจะคำนวณให้ได้แบบเป๊ะเลยเนี่ยมันก็ต้องนับเป็นเดือนเลยนะครับ คุณสมทบมาทั้งหมดกี่เดือนกันแน่แล้วก็เอาจำนวนเดือนมาแปลงเป็นปีนะครับเป็นเศษก็ตัดทิ้งไปก็จะได้เอามาคำนวณได้ถูกต้องนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้า คนที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ บอกว่า จะเกษียณในปีนี้นะครับใช้ตัวเลขสามสิบห้ามาคำนวณไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดวางแผนและคาดการณ์ในอนาคตนะครับ ว่าจะเกษียณ ต้องสะสมเงิน เข้าสมทบสามสิบห้าปีคิดว่าเดี๋ยวเกษียณก็ใช้ตัวเลขนี้ได้นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันประมาณยี่สิบสองปีเองนะครับยี่สิบสองปีนิดๆที่มีการเก็บสะสมมายี่สิบสองปีเกือบยี่สิบสามปีนะครับ ที่มีการเก็บสะสมเงินสมทบ กรณีชราภาพนะครับกรณีชราภาพ เพิ่งเริ่มสะสมมาเพราะฉะนั้นเราจะใช้ตัวเลขตัวนี้มาคิดไม่ได้แต่เวลาคิดเนี่ยผมเผื่ออนาคตทุกทุกทุกคลิปเนี่ยผมจะมีตารางที่วางแผนว่าอนาคตเนี่ยสำหรับใครที่เริ่มอย่างผมเนี่ย อายุยังน้อยเรารู้อะว่าเราจะทำงานประมาณกี่ปีกี่ปีและคิดว่าจะเก็บสะสมประกันสังคมประมาณกี่ปีเพราะนั้นการคำนวณ มันทำให้เรารู้ว่าถ้าเราอยากได้เงินบำนาญ จำนวนเท่านี้เราต้องใช้จำนวนปีในการเก็บเงินสะสมเนี่ย กี่ปี นะครับกี่เดือนกี่ปี ในการส่งประกันสังคม ถึงจะได้ตามเป้าหมายนะ เพราะนั้นเวลาเราวางแผนเราไม่ใช่วางแผน เฉพาะในปัจจุบันเราวางแผนไปเผื่ออนาคตได้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมใครสนใจหรือสอบถามนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอเดี๋ยวผมเข้ามาเล่าเรื่องให้ฟังนะครับ